อันหลายเพิ่นเลยก็เลยมาเฮ็ดยำให้สู่กินเด้อค่ะมื้อนี้
โฆษณา
ย่ำย่ำย่ำยังแม่พิมพ์ย่ำยังพอโต
ยำ
ยำหยังพ่อโต้งเว้าสู่ที่
ยำหอย
ยำ
ฟังแหน่
หอยนางรม
นางรม
นี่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 หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนี่
ยำหอยนางรม
หอยมันเป็นตาแซ่บเนาะบาดนี้เนาะ
ธุรกิจเปิดมา
แซ่บแซ่บสั่งตรงทุกมือนะ
อืมของมาใหม่ๆเลยเนาะจ้ะเนาะ
เขามาส่ง ขนส่งมาหอดถามแล้วมื้อนี้ว่าท่านมาหอดอยู่ของว่าท่านได้อยู่นี่
สดวันต่อวัน
บ่ายโมงเขามา
สดวันต่อวันว่าซั่น
อืม
สดหอยสดวันต่อวัน
เอฟ ซี มาเด้อ ยำหอยนางรมมาเหยียบงูมันบ่แม่นม
จิ้มรส
จำว่า
เต็มเต็มเลย
อืม
รถงวดนี่แหละ
เหยียบว่าตายเพิ่นว่ามันสิมีโศกเด้อ
เนี่ยอยากตายบ่ไม่โศก
ว่า นี่เด้อ เอฟ ซี เลขรถ พ่อโตงเนาะค่ะเนาะกับแม่นม ขี่มาหาแม่พิมพ์มาเหยียบงูได้จังใดเพิ่นว่าเหยียบงูแต่ว่าบ่ตายเนาะค่ะเนาะ หันขึ้นไปมองเบิงเห็นแต่ยกหัวอยู่จ้ะงูเห่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าถ้าเหยียบงูบ่ตายจะมีโชคเพิ่นว่า เอา เป็น ข่าวดีเถอะเนาะบาดนี้สิได้โชคได้ลาภนำกันนั่นแหล้วงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าเนาะจ้ะเนาะมาหากันแล้ว มีแนวดีๆมาเว้าสู่กันฟังมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นำค่ะ พอตรงแม่นมเพิ่นถูกเลขสองสามงวดต่อกันเลยเด้อค่ะเลขสามตัวตรงๆเลยจ้ะ
สามตัวคักๆเลยนะ
ศูนย์เจ็ด
ก็สามตัวหันละ
แปดมันก็เข้าสามตัวจริง
สามตัวตรงๆเลยจ้ะ
สามตัว
ๆยังบัง
แม่นมมันเลขแม่นมจุดธูปอยู่เฮือนบ่จ้ะนี่
แต่
เมีย
งวด
เบิ่งเป็นหนึ่ง
นค่ะ
ที่แล้ว
งวดที่แล้วจุดถูกอยู่เฮียน
มันมีดอกเลขหนึ่งไงป่ะเลขหนึ่ง
ป๊า ด เดี๋ยว เอฟ ซี แม่นมก็เลยไปซื้อ
ไปไป ไปซื้อสามตัวไปซื้อจังไดแปดเจ็ดศูนย์นะเอ้แปดอัน
อืม
ซื้อศูนย์เจ็ดว่ากลับ
ซื้อศูนย์เจ็ดว่ากลับอีกต่างหากมึงดู
โอ้โหเอฟ ซี
อืม
แม่นมเพิ่นว่าอันเพิ่นจุดธูปอยู่เฮือนเด้อจ้ะนี่เบิ่งติล่ะ
งวดที่แล้ว
ศูนย์เจ็ดแปด เพิ่นก็เลยซื้อศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด เอาแปดใส่ขออยู่เฮือนเนาะจ้ะเนาะ
อืม
โอ้ยเจ้าที่เพิ่นว่าเพิ่นสิให้
อืม
เอาวังนึงก็ออกเลขบ้านมัน
ก็ให้อีหลี
มันหันออกเลขบ้านเฮาหนึ่งเก้าหกนะ
เพิ่นน่ะ
หมอมาเพิ่นก็บอกว่าอั่น
เลขอยู่
สามตัวตรงๆเลยเนาะเลขเพิ่นแต่ละ
อยู่เฮียนนั่นล่ะบ่ต้องไปหาหม่อง
สอง
งวดนี่
อื่นขอเพิ่นเอา
เทื่อแล้วนี่เฮา
อ่ะ โอ้ยจะไปเอาทั้งอื่นเด้อเลขกันว่าสั่น
อืม
ภูมิเจ้าที่เพิ่นให้อยู่หั่น
คักแน่โพด
เพิ่นว่าเลขบ้านเลขที่เฮียนเด้ออย่าลืมว่าซั่นมันอยู่ในหันล่ะมันเฮาก็เลยว่ามาเก้าหนึ่งเท่าเก้าหกมันออกแล้วแม่นบ่
อืม จ้ะ
เก้าหนึ่งหกหนึ่งงวดนี้น่ะ บ้านเลขที่เฮาน่ะ
แต่ว่าเฮาฝันเออบ่มันฝัน
เฮาไว้ซื้อเลขสามตัวน่ะหกเก้าหนึ่ง
Facebook เฮามันดีดขึ้นมาบ้านเก่าอยู่กรุงเทพเนาะบ้านเลขที่เก้าสิบสอง
ถือหลายกว่าเก่าและล่ะงวดนี้
พูดว่าพ่องูว่าซั่น
แล้วมันก็ไปนั่งเฝ้างูเนาะ
บัดนี้ มันก็ไปนั่งเฝ้างูบัดนี้
ไอ้ไอ้อุ้มเนี่ย
งูงูแล่นเข้าไปใต้เตียง
เออ งูไอ้
มันก็นั่งอยู่เทิงเตียง
ขี้ขันขากแล่นออกมาเฮาก็เลยหายมันหามึงเอ้ยบ่ฮู้จักฮอดขี้ขันขากจักงู
งูเห่าไหม
ข้างโคกกันงูติ หัวที่มันออก
เอาพอมัน มันไล่กินงู
มันออกหนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้า
สามโตเลยเนาะ
งูมันไล่กิน
บัดนี้
บ้าน
ข้าง
เฮา
เลขที่แม่
โคก
เลยว่า
นมออกเต็มๆจ้ะ
ป๊าดทว่า
คักเนาะโศกอยู่น้ำอันบ้านน้ำซองเจ้าของหมดทุกอย่าง
ว่า งูกับขี่ขันขากมึงก็บ่ฮู้จักเนาะอุ้มเอ้ย
มันก็นั่งเฝ้างูอยู่หั่นน่ะงูเลียนเขาเก่งหัวแล้วข้างๆมันเนาะ
มันเป็นสอง
สาม
สามเราบ่เท่า
งวดซ้อนกันสามงวดซ้อนเลยนี่งวดที่สามนี่
งวดนี้เฮา
โอ้นี่งวดสามสิเข้างวดนี่แล้วครับว่าสันอีกตัวหนึงเอา
งวดนี้เฮาร่วมพลังกันเลยเฮาพลังบุญเฮาให้ขึ้นมาคือเก่า
แต่บ่แม่นได้แม่พิมพ์ แม่พิมพ์คันคันแม่นมกับปัน
แม่น
แม่พิมพ์มาหากันแต่เก่ามันสิ
ทางฮู้ว่าว่าเฮาไปวัดสางไผ่น่ะ
เออ
อืมเห็นบ่เฮาเริ่มแล้วเด้หั่นเฮาเริ่มแล้ว
เฮาเริ่มแล้วเด้
เก้าสอง
เฮาเว้าฮู้ได้ว่าเฮาว่าเฮาสิได้เงินห้าแสนแล้วเด้
งวดมันออกเก้าหกกันเนาะ
บ่ บ่บ่ยโตว่า
เฮาเขาเครื่องล่างเครื่องบน
อันบ่ยโตว่า
อาลายักกระโดด
จ้ะ
ไอ้อันอิหยังก่อแม่พิมพ์ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดบุญนำนั่นถูกเลขเบิดซุคนในแม่นม
เออ
ที่เพิ่นไปเฮ็ดอัน
เห็นบ่
ที่พาปลาที่เฮาไปถวายพระปานำกันได้ทุกคน
วัดสร้างไผ่นำพาปะปาถูกเลขเบิดซุคนเลยดิ
นั่นล่ะ
เลย
ฐานไว้ว่าเฮาสิไปซอยซื้อ ซอยซื้อที่ให้เพิ่นคันถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เฮาก็ซอยคือกันเฮาก็สิซอยกันแหละ
อืม
เฮาก็ว่าไว้คือกัน
คันถูก
เฮาบอกแล้ว
ล่ะให้
เฮา
แต่
ถือ
เพราะว่าเฮาขอ
ว่ามื้อนั้น
ให้ถึง
เฮาขอ
หมอ
เนี่ยรางวัลที่
เพิ่น
ที่ว่าไปหาหมอเทวดาเพิ่นว่า
หนึ่งอ่ะ
โศกไงกำลังสิมา
พร้อมกันกับเฮาพร้อมกันโชคใหญ่กำลังสิมาคือกันพร้อมกัน
พออุทิศกับฝันเห็นพระศิวลีบ่น่าถือรางวัลที่หนึ่งคือหยังเท่าตรงกับอันว่าโศกใหญ่สิเข้ามา
นั่นแหละ ก็นั่นล่ะเห็นบ่ มันสิเขา
จังใดเฮาสิเอาให้ได้เฮาสิคิดจังใดล่ะ
เอามันปะปะทะกันเลยเด้
แต่ว่ามาปะทะกันก็คือแม่นแล้วเด้พวกเฮาเนาะจ้ะเนาะถ้าดวงเฮาผ่านนะ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้แม่นมจะให้ตัวใดมาเว้าสู่แม่พิมพ์ฟังมื้อนี้มีตัวดีมาอันว่าแล่นรถมาว่าจังใดพอตรงเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่จ้ะ แล่นรถมาเป็นแบบใด
เลียนรถไป รถอันงูงูเห่าบัดมันตัดหน้าเลียนตัดจ้อๆ ก็เลยเหยียบกึกลึกเลย วันนี้หันไปเบิ่งกระจกข้างหลังมันโยงเสีย
อื
บ่ตาย
ม
เออ
เฮาก็เลยว่าโศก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 เฮาว่า
อืม
สาธุเด้อถูกหวยสามตัวตรงๆเด้องวดนี้ซั่น
แต่ว่างวดที่ถูกหกห้าศูนย์งวดนั่นน่ะแล่นกวมกวมงูถนนเส้นเก่านั่นล่ะแล่นกวมงูแล่นตัดหน้า กะแล่นกวมมัน
เฮ้อ เฮ้อเลขมันสิเป็นศูนย์ห้าหกงวด
เออ ออกสี่ตัวตรงๆห้าหกห้าศูนย์งวดนั้น
มันมันไปจังซั่นไหม แต่ว่างวดนั้นมันมาสิไหมค่ะงวดที่เขาถูกตรงๆไหม
แต่ว่าบ้านบ้านบ้านในเฮาสิเว้าสู่ตัวฟังได้เลขเลขออกวันศุกร์วันพวกตัวถือ หกห้าศูนย์หกห้าออกวันศุกร์เลยเด้เฒ่าตัวจำในบ่วันพร้อมเด้
ที่เฮาถือที่เฮาเต้นกันนั่นล่ะเท้า
อ๋อนั่นน่ะเพ่งแล้วเด้งอีก
วันพร้อมเลยเด้
แม่นตรงวันเฮาพร้อมเลยนี่
นั่น ลากกระโตกกระเหยียบงูพร้อมมาเนี่ยงวดนี้
เออ
แต่ว่าเขาบอกไม่พิมพ์จัดไว้เลยได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วหกห้า
หกห้าห้าหกนี่นะเฮา หนบ่งวดนั้นมันออกลางหาหกมันบ่
กับห้าศูนย์ เออข้างบน
แม่น
หกห้าศูนย์เฮา
หกห้าศูนย์
นั่นล่ะเฮาถูกเฮาเต้นกันอยู่นี่
จำบ่ลืมเลยนี่นะเลขตัวนี้ล่ะนี่
มันบ่แม่นซันเด้อหน้าทงหน้าทงนี่กันนี่ละเด้อนี่นี่นี่หน้าทงทงนี่เด้อ
ตรงนี้เด้อที่แม่พิมพ์ได้เต้นทั้งบนทั้งล่างเด้อแม่หนุ่มมาปะ
<laughs> นี่ล่
บ่
ทะกันแล้ว
ะเด้เด้มา
นานนานนานมา
ซื้อหน้าทงนี่ล่ะนี่ล่ะ
ให้ปู่ย่าตายายเพิ่นอันรับรู้เด้อแม่หนุ่มมาหาหอดไทยหอดหน้าเนาะแม่หนุ่มเนาะ
อืม นี่ได้ก็เลขรถเท่านี้ล่ะแม่น
เลขรถล่ะเฮาก็ว่าอยู่
เพิ่นก็ว่าเลข
เอาแม่นมให้แม่นมให้โซ
เลข
เอฟ ซีเลย
เอาให้แม่นมแม่นม
รถบ้านรถ
แม่นม เพราะว่าเฮามั่นใจแล้วเพราะว่า มาปะทะบุญกันแล้วสองคนเฮาคันมาหากัน
พอขันมาหากันยามไหนมันแม่นรถ
เฮา
มันแม่นโลดจ้ะ
เฮาเอาหกห้าศูนย์ไว้ก่อนเด้อ
จ้ะ นี่ละเดี๋ยวรถแม่นมหายแล้ว
หายแล้ว
แลนมาหาแม่พิมพ์
เอาอัน
หันหัวลงก็คือเก่าล่ะหันหัวขึ้นก็คือเก่าหั่นล่ะ
หกห้าศูนย์ แต่ว่าก็ห้าศูนย์เนาะ
เอ
ห้าศูนย์กับหกห้า
อ
อย่าลืมเด้อจ้ะอัน
สองคู่
เอาทะเบียนรถเฮา
หกกับเก้า
ทะเบียนรถตู้ขั้นนี่ล่ะขั้นโซ่ขั้นหมานขั้นได้ซื้อให้ซื้อหน้าอยู่นี่ล่ะ
เลยน่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี อันซื้อในเด้ออันหกกับเก้าน่ะตัวเดียวกัน
จ้า
โอ้
อย่าลืม
อย่าลืมเด้อ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
นี่ละอันเลขตัวนี้อันเป็นดวงของแม่นมกับแม่พิมพ์เคยได้นำกันจ้ะทั้งสามตัว
คัน คันหันหัวขึ้นก็เก้าห้าศูนย์
เข้าหา
จ้ะ
ห้าเก้า
<laughs> เนาะเลขมันก็มีหันหัวขึ้นหันหัวลงได้เลขหกห้าศูนย์กับ
สวยสวย
ห้าหกหกห้าเนาะ
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันได้อจ้ะมื้อนี้แม่นมเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี รถพ่อโตงน่ะแล่นไปเหยียบงูเด้อค่ะงวดนี้ หนึ่งกรกฎาคม หกห้านี่ล่ะจ้ะ ก็เลยมั่นใจเลขรถเพิ่นสิออกอีกจ้ะ ปีที่มันออกหกห้าศูนย์น่ะพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ถูกนำกันกับพ่อโตงกับแม่นมเด้อค่ะ แต่ว่ารถเล่าแล่นแต่บ่ได้เหยียบงูเนาะค่ะเนาะขวมงูไปเลยจ้ะ เพิ่นก็เลยพากันซื้อนี่ล่ะหกห้าศูนย์ ถูกข้างล่างข้างบนจ้ะพอที่แม่พิมพ์ก็เลยได้นำกันนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยเป็นบุญ ค้ำกันนะจ้ะถ้ามาหากันก็แปลว่าโชคแล้ว เพราะว่าแม่นมดวงเพิ่นดีแล้วจ้ะพอตรงคือกันเนาะดวงเพิ่นเริ่มขึ้นแล้วจ้ะ ถูกเลขสามตัวมาอยู่สองงวดแล้ว งวดนี้ก็สิมาให้โชคให้ลาภเฮาเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ
ก็นอนเอาแตะโชคนี่ล่ะมีแต่โชคไง
ขอเอาจะน้ำนี่แหล้วเขาก็ขอเอาจะน้ำ
ได้ก็สิได้นำกันนี่ล่ะเฒ่าเอ้ย
พอทีเพิ่นพ่อแล้วเนาะแม่น้องบ่ทันได้พ่อเลี้ยงหลานนั่นได้ใหญ่
จ้ะ สายบุญเฮา ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะให้โชคให้หมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ
บ่แม่นเลี้ยงลูกทันได้ใหญ่ได้เลี้ยงหลานทันได้ใหญ่
แม่นมมาให้ตรง ค่ะสนใจคอลลาฟิลก็ทักมาเด้อค่ะ ดี เอส จี ยามดลูกผู้หญิงเฮาเนาะค่ะเนาะ สุขภาพดีสดชื่นแจ่มใสไปนำกันจ้ะเลือดลมไหลเวียนดี คอลลาฟิลจ้ะ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มือชาเท้าชาก็จะหายไปจ้ะเลือดลมไหลเวียนดีไขมันอุดตันต่างๆเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้จะไปขยายหลอดเลือดเฮา เฮ็ดให้เลือดสะอาดหน้าตาสดชื่นแจ่มใสผิวพรรณเปล่งปลั่งจ้ะ ดี เอส จี นี่ก็ ผู้ที่ทำงานหนักหมดลูกผู้หญิงเฮาแม่บ้านทุกคนเด้อค่ะควรจะตัวนี้เนาะค่ะมีไว้ติดบ้านติดซอง